สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า วันนี้ถูกใจบอกว่าหนูอยากพูดเจ้านะคะ นี่ตอนนี้ก็ช่วงเทศกาลลอยกระทง ถูกใจก็อยากจะทำกระทงบ้าง
กระโห
ถูกใจบอกว่าเอากระทงไปทำที่โรงเรียนคุณครูให้ทำกระทงขนมปัง คุณแม่ก็เลยชวนน้องถูกใจทำที่บ้านบ้างนะคะ เพราะว่าน้องไปทำที่โรงเรียนแล้วใช่ไหมลูกทำย่างที่คุณครูสอนทำย่าง
ทำแล้วคุณครูก็ทำเพื่อนก็ทำ
เหรอ งั้นหนูทำที่บ้านกับแม่ด้วยได้ไหมสอนแม่ทำได้ไหม ได้ใช่ไหมเพราะหนูทำไปแล้วใช่ไหมอุปกรณ์ก็มีนะคะ นี่ต้นกล้วยนะคะ
แม่มันมีเข็มปลูกป่ะ
ค่ะว่าไม่ได้นะลูก แล้วก็ ไม้จิ้มฟันนะคะ
แม่หนูขอกินได้ไหมเนี่ย
แบบนี้ กินไม่ได้ลูกไม้จิ้มฟัน
หนูอยากกินอ่ะ
แล้วก็มีธูป
แม่อยากกิน
เทียน
แม่อยากกินเทียนดอกไม้
ฮะ
กินอะไร
มันเป็นดอกไม้มันกินไม่ได้ลูกแล้วก็มี
อยาก หนูชอบกินแม่หนูชอบ
อันนี้อะไร เฮ้ยดอกไม้มันกินได้ที่ไหนเรา อันนี้เป็นดอกพุทธรักษานะคะ
เดี๋ยวกินก้อนกล้วยค่ะ
กรรไกร ค่ะ แล้วก็มี
ขนมปัง
ขนมปังนั่นเอง
กิน
เวลาเราเอาไปลอยเนี่ยปลามันก็จะได้
ขนมปัง กิน
ดีมากนะคะอ่ะมาทำกันเลยดีกว่า
มีหน้าพี
ไม้จิ้มฟันเนี่ยเราเอามาไว้กัดไม่เอานะลูกเดี๋ยวจิ้มแล้วเดี๋ยวเลือดไหลปลา
แม่หนูอยากกินแล้วก็เอากาวฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อเหรอคะ แล้วก็พับนะคะ แล้วก็ลองเอาไม้จิ้มฟัน หักครึ่งหักครึ่ง
หนูเอา
ไปไหนล่ะลูก
กาว
ไม่ต้องใช้กาวลูก นี่ใช้ไม้จิ้มฟัน
แม่โรงเรียนคุณครูใส่กาว
ไม่ เพราะว่าปลามันกินกาวไม่ได้นะลูก นี่ เนี่ยตั้งไว้ เนี่ยตั้งแล้วเนี่ย
ไม่ ใช่ที่โรงเรียนใส่กาวอ่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวปลามันกินไม่ได้ลูก ไม่เอากาว ไม่ใช้กาว นี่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 
เอาอย่ามันติดไม่ได้เนี่ยแต่คุณครูบอกให้ติดด้วยกันและ
พับงี้แล้วก็เสียบเนี่ย เนี่ย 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 แม่เนี่ย แม่ยังติดได้เลย ไม่เห็นใช้กาวเลย เนี่ย เนี่ย เอาไม้จิ้มฟันเนี่ย
หนูก็
เนี่ย หักไม้จิ้มฟันนะคะครึ่งหนึ่ง ก็เสียบ ขนมปังนี้เลย
นี่หักจากนี้
นี่ ก็ได้อย่างนี้แล้วนะคะ
นี่หางจาก อย่างนี้
อ่ะหักไม้จิ้มฟันให้แม่หน่อย นี่
นี่ของหนู
แล้วก็ ตัด คือตัดอีกนะคะ นี่ตัด
นี่มันเป็นแบบนี้
เนี่ย มาหักไม้จิ้มฟันมาให้แม่หน่อย
หนูเฉียบเฉียบ
ฮะ
เฉียบเฉียบเฉียบ
มาสิมา นี่หัก
เฉียบ
เอาไม้จิ้มฟันหักครึ่ง ครึ่ง
ชึบหักอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเหรอคะอ้าวถูกใจมาเสียบให้แม่หน่อยเนี่ย
เสียบเองไม่เสียบให้เสียบเอง
เอา โถ ดูลูกสิ <laughs> อ่ะ ได้ละ กระทงขนมปัง อะไรให้ไปเราก็จะเอาไปให้ปลากินได้ ใช่ไหมลูก
นี่ ใช่แล้วก็แต่งดอกไม้ ชึบ แล้วก็เอาเทียนหูคู่
อันนี้มันยังไม่ค่อยสวย เสียบใหม่อีกที
นี่ไม่ใช่ชูสู แม่
ลองประมาณอย่างนี้
แล้วก็ คู่ใช่ไหม นี่เจ๊แจ้สวยไหมคะ
ตัดอีก ไหน
นี่
<laughs> นี่กระทงของถูกใจ ถูกใจบอกว่านี่กระทงของถูกใจ นี่มาดูกระทงของแม่ซะก่อน
นี่แล้วก็เอากรรไกรตัด
ใช้กรรไกรระวังนะลูก
จ้า
หักไม้จิ้มฟันให้แม่หน่อยสิ เนี่ยแม่มือเดียวเองเนี่ย
นี่ เอา
เสียบทับกันไปเลย
มาจิ้ม
อย่างนี้
นี่สวย
นะ
<laughs> สวย
เสียบให้มันทับๆกันหน่อย
แม่ปลากินนี้ได้ไหมอ่ะ
ปลากินไม่ได้อันนั้นมันไม่ใช่ของกินนะมันกินไม่ได้
แล้วมาทำนี่ทำไมอ่ะ ฮะ
ก็เอามาไว้สำหรับแบบจุดธูปจุดเทียน
แล้วนี่คือปลากินได้เหรอ
ปลากินได้อันนั้นน่ะ ขนมปังเนี่ยปลากินได้ เนี่ย
แล้วไม่ต้องเสียบแล้วกัน
ฮะ
แล้วไม่ต้องเสียบแล้วกัน
เนี่ยก็เสียบเนี่ยแม่ก็เสียบให้ดูเนี่ย
หนูเสียบด้วย
นี่ นี่ อ่ะหนูเสียบด้วยใช่ไหมอ่ะแม่พับให้
หนูเสียบ
อ่ะ เดี๋ยวดอกไม้เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเนี่ย ต้องใส่ นี่ก่อนขนมปังให้หมดก่อน
หนูก็ใส่เนี่ย
ฮะ หักมาให้แม่ดิ เนี่ย
ไม่หนูจะไม่หัก แล้วก็เอาขนมปังเนี่ยค่ะใส่ลงไปค่ะ
เอามาแม่ตัดก่อน อ่ะ
แล้วก็เอาขนมปังที่ตัดไว้นะคะใส่ลงไปค่ะ
ไม่ตัดแล้วนี่ตัดแค่นี้ นี่
นี่ค่ะ แล้วก็เอาวางค่ะวาง
วางตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาไม้เสียบ ลงไปนะ
เหรอคะ
เสียบ อย่างนี้ค่ะเป็น
อันนี้มันไม่สวยเลยอ่ะอันนี้เอาออกดีกว่า อันนี้มันปลายมันขาดแล้ว ไหน ไหน อันนี้เหรอเนี่ยเหรอ นี่เหรอ โอเคมาแม่เสียบให้
นี่ค่ะ
โอเคเนี่ย
แล้วก็เสียบตรงที่มันจุดมันนะคะชึบนี่
จะไปเสียบอะไรตรงนี้ล่ะลูกขนมปังมันก็พังหมดอะสิ เสียบเข้าไปข้างในหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมัน
แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวดู
ดอกไม้ค่ะชึบชึบ
อย่าพึ่งซีดให้มันยังไม่รอบเลยลูกให้มันรอบๆก่อน
แล้วก็
เนี่ย
เสียบ สับค่ะ นี่ค่ะ
สุดท้ายละสุดท้ายละ เดี๋ยวแป๊บนึงสุดท้ายละ
ดอกไม้นะคะสวยงามจังเลย
จ้า
ข้างไหนคะคุณแม่ ข้างไหนคะ
อะไร
เนี่ย
ทำไมอะลูก
ข้างไหน
เสียบ เราก็จะได้รอบแล้วนะคะตอนนี้
แล้วก็
เอ้าตรงนี้หลุดเดี๋ยวเสียบตรงนี้ใหม่
เสียบ แม่ต้อง ใส่ดอกไม้ค่ะ
แน่ได้ละ เสียบได้เสียบได้ นะ ตรงอ๋อมันปักกับหัวเนี่ยเราส่งมากับหัวกับหางนี่ อ่ะ
แล้วก็
แล้วก็
ดอกไม้
เอาดอกไม้วางเอาดอกไม้วางนะ ได้ละ นี่ เสร็จแล้วค่ะกระทงขนมปังของน้องถูกใจ
แม่
นี่
หนูอยากเอาไปป้อนปลา
ใช่เดี๋ยวเอาไปป้อนปลา ก็เอาไปลอยแล้วเราก็ได้เอาไปป้อนปลาด้วยไงล่ะอ่ะโชว์หน่อยนี
อย่าเอาอย่าคุณครูบอกว่าเอากระทงไปโรย
่ รอเอากระทงไปโรยใช่ใช่ถูกต้องเลยเนาะ อ่ะโอเคอันนี้เก็บไว้เหลือนี่เก็บไว้กินได้ อ่ะใส่ลงไปด้วยได้อ่ะใส่ลงไปอ่ะ ใส่ชิ้นเล็กๆลงไปเนี่ยตัดชิ้นเล็กๆตรงนี้ได้ ตัดชิ้นเล็กๆตรงนี้ได้
แม่หนูตัดเอง
ตรงนี้ นะ
หนูตัดเอง
อ่ะ ตัดชิ้นเล็กๆระวังมือลูกระวังมือ ใช้กรรไกรอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ ตัดวางตรงนี้ก่อนก็ได้ลูกแล้วค่อยเอาหยิบใส่ ระวังมือระวังนิ้ว แม่ตัดให้ดีกว่าเดี๋ยวมันโดนนิ้ว อ่ะหนูหยิบไปใส่ นี่ลูก
แม่ตัดให้มันเป็นเล็ก
เล็กๆละ นี่ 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 เสร็จแล้วกระทงของถูกใจ
เย้ แม่ไม่ต้องเขียบอย่าไปป้อนปลา
เดี๋ยวจุดไฟไงเดี๋ยวตอนลอยแล้วก็ไป ป้อนแล้วก็จุดไฟแล้วก็ลอยแล้วปลามก็จะขึ้นมากินไงลูก อ่ะ ไปก่อนนะคะนี่กระทงถูกใจบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายดีๆก่อน บ๊ายบายไปลอยกระทงกันนะคะ
บ๊ายบายกันค่ะ เย้